มา ออกแล้ว คาราดีมอคาเป็นตัวนำใจต้องมีเป็นตัวที่สอง ฟ้ายังยืนที่สามจุด นวายุที่สี่ โขงชีมูลที่ห้า ที่โคบายสาม มอคาเป็นตัวนำฟ้ายังยืนเป็นตัวที่สอง ใจต้องมีที่สาม นวายุที่สี่ธงชัยที่ห้า ต่อไปเป็นโขงชีมูล ที่โค้งบ่ายสองออกทางตรง มอค่าเป็นตัวนำ นี่มอค่าเป็นตัวนำฟ้ายังยืนที่สอง นี่มอค่าเป็นตัวนำฟ้ายังยืนเริ่มล้างทางนอกขึ้นมาแล้ว นี่ฟ้ายังยืนเป็นตัวนำแล้วนี่ฟ้ายังยืนเป็นตัวนำคาปูชิโน่เริ่มแรงทางในขึ้นมาอีกทีหนึ่ง นี่คาปูชิโน่เริ่มแรงทางในเป็นตัวนำ คู่กับของชีมูล มา ออกแล้ว คาราดีมอคาเป็นตัวนำใจต้องมีเป็นตัวที่สอง ฟ้ายังยืนที่สามจุด นวายุที่สี่ โขงชีมูลที่ห้า ที่โคบายสาม มอคาเป็นตัวนำฟ้ายังยืนเป็นตัวที่สอง ใจต้องมีที่สาม นวายุที่สี่ธงชัยที่ห้า ต่อไปเป็นโขงชีมูล ที่โค้งบ่ายสองออกทางตรง มอค่าเป็นตัวนำ นี่มอค่าเป็นตัวนำฟ้ายังยืนที่สอง นี่มอค่าเป็นตัวนำฟ้ายังยืนเริ่มล้างทางนอกขึ้นมาแล้ว นี่ฟ้ายังยืนเป็นตัวนำแล้วนี่ฟ้ายังยืนเป็นตัวนำคาปูชิโน่เริ่มแรงทางในขึ้นมาอีกทีหนึ่ง นี่คาปูชิโน่เริ่มแรงทางในเป็นตัวนำ คู่กับของชีมูล